เหนื่อยจังเลย มึงมึงไปกินกาแฟ ไปกินกาแฟ True Coffee ด้วยกันไหม มันไม่เนียนมึงค่ะตรงๆไปเลยอ่าตามนั้นจ้า นี่คือน้อง ไอ โอ ที มาค่ะ แก้วอัจฉริยะ
เครื่องนี้มันก็จะสามารถ memory เป็นชื่อได้ว่าแต่ละคนใช้โปรไฟล์ไหนและเป็นชื่อแบบไหน
เธอกินแล้วฉันก็กินไม่ได้ใช่ไหมไม่ไม่เราต้องกินแยกกัน โอ้ยก็พูดซะให้กูอยากกินโอเคอดใจอดใจ สปอนเซอร์ค่ะละจ้า เย้ ในที่สุดนะคะ ฟ้าก็มีตาประทานลูกค้าผู้น่ารักมาให้เราค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเทปนี้ต้องดูให้จบนะคะ เราจะได้มีกำลังทรัพย์ในการอยู่ทำ ววแอดไวซ์เด้อ ให้ทุกคนดูไปนานๆเนาะ
และลูกค้าผู้น่ารักของเราในตอนนี้นะคะ ก็คือ True Coffee นั่นเอง
ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับ True Coffee มาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่า True Coffee ก็อยู่ในชีวิตเราตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยแต่ว่า
อืม
ถ้าววจะ Advisor ทั้งทีนะคะ True Coffee ครั้งนี้ต้องไม่เหมือนเดิม เราไปดูดีกว่าว่าไม่เหมือนเดิมโฉมใหม่เป็นอย่างไร
ไปเลย let's go นี่นะคะก็คือ True Coffee สาขาสยาม Digital Gateway ค่ะ ซึ่งสาขานี้นะจะเห็นเลยอันดับแรกว่าโลโก้เขาเปลี่ยนไปค่ะ โลโก้เขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาได้ทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมด เอาความ innovative กับความตัวจริงเรื่องกาแฟมารวมกันนะคะ จะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า มันมีสองชั้น เราขึ้นไปดูข้างบนกันก่อนปะ และนี่นะคะก็คือชั้นสองของ True Coffee ค่ะ จะบอกว่าเข้ามาปุ๊บนี่คือแบบกลิ่นกาแฟคลุ้งมาก หอมมาก แล้วก็บรรยากาศดีมาก คือมันมีความแบบตกแต่งแบบไม่เหมือน True Coffee แบบแบบเดิมอะเป็น True Coffee โฉมใหม่ที่แบบ cozy สบายน่านั่งและดู modern มาก แล้วก็ชั้นเนี้ยจากที่เข้ามาปุ๊บแล้วได้กลิ่นกาแฟเลยใช่ปะนั่นบอกว่าชั้นนี้เป็นชั้นของตัวจริงเรื่องกาแฟค่ะ ดูค่ะแพนไปค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์อุปกี้มากมายสมกับเป็นตัวจริงเรื่องกาแฟ แต่จะบอกว่าสิ่งที่ล้ำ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 ยิ่งกว่านี้ก็คือน้อง True ไฟว์ จี Robot Barista นะคะ ก็คือหุ่นยนต์ที่จะมาชงกาแฟให้เรากินนั่นเอง เรามีชื่อเล่นให้น้องแล้ว
ค่ะ
เราขอเรียกน้องว่าเป็นน้องหมีขาว
ได้เลยน้องหมีขาว
เพราะนาง ขาวและอ้วน
<laughs> ค่ะสำหรับน้องหมีขาวนะคะ น้องเขาอะค่ะคือผ่านการเอ่อทดสอบ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นะคะมากกว่า
ค่ะ
สามพัน ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เราก็มีการทดสอบความปลอดภัยในส่วนของแขนกลนะคะ มากกว่า สามหมื่น ชั่วโมงด้วย
อืม
นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะขออนุญาตแนะนำตัวดีไซน์อะค่ะ จะเห็นว่าน้องเขามีตาอยู่ สอง ส่วนนะคะ จะเป็นด้านบนค่ะ ที่เป็นไฟสีน้ำเงินตาด้านบนนะคะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของน้องนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ด้านล่างที่เป็นตาตรงกลางลำตัวค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นจะเป็นกล้องอัจฉริยะค่ะ
อ่ะ เอาไม่ใช่สะดือเหรอคะ
<laughs> จะมองเป็นสะดือก็ได้ค่ะ <laughs> ตรงนี้ค่ะเขาเป็นกล้องอัจฉริยะที่เอา
เป็นตาตาทิพย์ค่ะ <laughs>
อ๋อ
ไว้จับดูในส่วนของการทำงาน process ในการดริปกาแฟนะคะ แล้วก็ช่วยดูในส่วนของระบบความปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า
เมื่อเกิดเหตุการณ์ขัดข้องอะไรน้องเขาจะหยุดทำงานทันที
ถ้าเกิดมีใครมือบอนไปจับของไว้ที่อื่น น้องจะงงไหมคะ
ค่ะ น้องเขาจะ sensitive มากค่ะในเรื่องของน้ำหนัก
น้องจะงง
ก็คือคนที่ดูแล robot ตรงส่วนนี้ค่ะ ก็ต้องคอยมาดูแลเช็ดทำความสะอาด ไม่ให้เปียกน้ำหรืออุปกรณ์ทุกอย่างไม่ให้เปียกน้ำ เพราะว่าน้องเขาจะมีความ sensitive ในเรื่องของน้ำหนักมากค่ะ
อ่า
คือเขาจะมีตัว detect ความปลอดภัยค่ะ ถ้าสมมติน้ำหนักหรือมีสิ่งไหนแปลกปลอมหรือน้ำหนักเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาจะหยุดการทำงานทันทีเพื่อความปลอดภัยใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ทำ ก็คือจะไม่หยิบมั่วๆด้วย คือจะไม่ทำเลย
ไม่ น้องจะหยุดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าน้ำหนักเปลี่ยนจากที่เขาเอ่อได้รับการ
<laughs>
train มาค่ะ
ค่ะ อ๋อ ฉันว่านะคะ
ก่อนจะไป
ที่เก่งกว่าน้องนะคะ และ proudly present กว่าน้องก็คือสองคนนี้ หอมมาก นี่นะคะ หน้าตา modern อวกาศแบบนี้ นี่คือน้อง ไอ โอ ที Mug ค่ะ เป็นแก้วอัจฉริยะที่จะช่วยควบคุมอุณหภูมิ ให้กาแฟของเราอุ่น และอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมตลอดเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ทำงานแบบง่ายมาก เพราะว่านางเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือได้ ชื่อแอปว่า Amber ก็คือดาวน์โหลดมาแล้วก็ตั้งอุณหภูมิได้เลย ตอนนี้อันนี้คืออุณหภูมิที่แก้วเป็นอยู่นะตอนนี้คือ ห้าสิบแปด องศา แต่เราแบบว่าอุ๊ยร้อนลวกปากขอเย็นกว่านี้หน่อยค่ะ ก็คืออาจจะลดอุณหภูมิมาที่ ห้าสิบห้า องศา ซึ่งเขาจะค่อยๆลดลงมา ก็คือเอาจริงๆเรื่องอุณหภูมิกับการกินกาแฟมันก็สัมพันธ์กันเนาะ เพราะว่าอุณหภูมิเปลี่ยนรสชาติกาแฟเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคงอุณหภูมิไว้ที่จุดที่จะทำให้รสชาติอร่อยที่สุดได้ก็คือจะแบบ perfect แสงไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ข้างล่างนะคะ มันเป็นไฟที่ระบุว่าแก้วกำลังทำงานอยู่ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนไฟตรงนี้ได้ เพื่อที่เราจะจำได้ว่าแก้วไหนเป็นแก้วของเราค่ะ จะได้ไม่กินสลับกับคนอื่นค่ะ ยิ่งตอนนี้กินสลับกับคนอื่นแล้วคือช็อกค่ะ เพราะเราจะเป็นบุคคลเสี่ยงทันที เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟสบขุนฝีมือน้อง robot กันดีกว่า หอมเลย มีความแบบกลิ่นแบบช็อกโกแลต nutty อยู่ แล้วก็ไม่ค่อยเปรี้ยว รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบคั่วกลางนะ เป็นสบขุนคั่วกลาง มันก็เลยจะแบบไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ซึ่งชอบเลยแบบชอบกาแฟที่แบบมันๆหอมๆมากกว่ากาแฟเปรี้ยวๆ แล้วก็สิ่งที่พิเศษก็คือแบบหลังจากกินเข้าไปแล้วอะมันจะมี after taste แบบหวานนิดๆ อยากซื้อกลับไปฝากพ่อเลยอะซื้อได้ไหม
ซื้อไหมไปซื้อกาแฟกัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
อยากมาซื้อเมล็ดกาแฟค่ะเอาเป็นตัวสบขุนนะคะต้องขายขายเป็นยังไงคะ
ได้ ได้เลยครับผม ก็คือเราจะขายเป็นถุง
เป็น
สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สองร้อย กรัม มี สองแบบ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เราจะขายเป็น สองร้อย กรัม แล้วก็จะเป็นการคั่วให้ใหม่เลย
ค่ะ
ใช่ ลูกค้าก็จะสามารถรอได้ สิบถึงสิบห้านาที
ค่ะ งั้นงั้นว่าเอาสบขุน
ได้เลย
สองร้อยกรัมค่ะแต่คราวนี้อยากอยากรู้เรื่องการคั่วนิดนึง
ได้เลยครับผม ได้วันนี้ผมจะนำเสนอการคั่วแบบ medium
ค่ะ
ซึ่งไม่ให้รสชาติที่มันเข้มเกินไป แต่ก็จะไม่ได้มีความเปรี้ยวผลไม้เกินไปครับผม
อ่า อ่าค่ะ
เครื่องนี้มันก็จะสามารถ memory เป็นชื่อได้ว่า แต่ละคนใช้โปรไฟล์ไหนและเป็นชื่อแบบไหน พอมาในวันหลังอ่ะ ถ้าเกิดลูกค้าเมล็ดกาแฟที่ลูกค้าซื้อประจำหมดแล้ว เราก็จะสามารถบอกน้องได้ว่าลูกค้าท่านนี้อยากได้คั่วแบบนี้
ค่ะ
ครับ มีโปรไฟล์ของลูกค้าอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว พนักงานก็สามารถมาคั่วได้เลย
อยากทราบว่าโปรไฟล์การคั่วเนี่ยค่ะแต่ละแบบเนี่ยมันให้รสชาติที่ต่างกันยังไง
ครับผม ต่างกันนะครับผมก็คืออย่างตัว Medium Dark เนี่ยของลูกค้าที่เลือกมาเนี่ยจะให้ body ที่ไม่เยอะเกินไปอะครับผมมีความหวานแล้วก็มีความหอมที่ยังคงเหลืออยู่จากการคั่วครับ
อืม คั่วอ่อนก็จะ
อืม มีความเปรี้ยวเป็นผลไม้อ่าใช่ใช่
เปรี้ยว มีความเปรี้ยวแต่ว่า fruity
ใช่แบบ fruity
และยิ่งแล้วยิ่งคั่วเข้มขึ้นเท่าไหร่ก็คือ
ความเป็น fruity จะน้อยลง
ความ fruity น้อยลงและความเปรี้ยวก็จะน้อยลงด้วย
ถูกต้องครับ น้อยลงตามครับ แต่จะได้ความเข้มที่เป็น nut เป็นช็อกโกแลตมากขึ้น
อ่าฮะ
อ่า มันก็จะเป็นความชอบส่วนบุคคลของลูกค้ามากกว่า
ค่ะ
อ่า
ได้ละค่ะกาแฟฝากคุณพ่อเราจะไปซื้อของกินกันได้หรือยังหิวแล้ว
ป่ะ
ไป let's go นี่มีคนมาเสิร์ฟค่ะแต่ไม่ใช่คนค่ะเป็นหุ่นยนต์น้องมีเพศชายใส่เสื้อสีแดง
I've arrived at the delivery point, please pick up.
บ๊ายบายอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักมีการเขียนทานเครื่องดื่มให้อร่อยนะคะ Enjoy your drink to coffee Center Point of Siam น่ารักไปกินกันดีกว่าไปเฮ้ยดีนะคะที่เรามีรถใหญ่เดี๋ยวจะทำการปิกนิกบนรถนะจ๊ะขอจัดสถานที่ก่อน การกินบนรถนะคะก็เป็น new normal อย่างหนึ่งค่ะ เราต้องปรับตัวเนื่องจากเรากินที่ร้านอาหารไม่ได้ ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดจะหอบไปถึงบ้านเนี่ย ก็กลัวมันจะไม่อร่อยซะก่อน เราต้องกินแต่ตอนนี้แหละอ่ะ
โอเค ขอปลดเปลื้องพันธนาการนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่า ฉันสบายใจมากในการแพ็คของพวกนี้กลับบ้าน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า
อะไร
ทั้งหมดเนี่ยย่อยสลายได้
อ๋อเหรอ
มีสิ่งเดียวที่ย่อยสลายไม่ได้คือแก้วขุ่นนี้ ที่เหลือคือย่อยสลายได้หมดเลยจ้ะแม่ ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจในการสั่ง Delivery นะคะ
โอเค
พี่เบลขออันนี้ พี่เบลขอจองอันนี้ อันนี้คือ Bitter Sweet คือน้ำบ๊วยโซดา
อืม
ที่ใส่ cold brew สบขุน น้องที่ร้าน proudly present มากบอกว่านี่คือ staff favorite ก็คือทุกคนในร้านชื่นชอบสิ่งนี้ พี่เบลขอ present ว่านี่คือน้ำบ๊วยที่เขาบอกว่าให้กินบ๊วยเปล่าๆ ลงไปนิดนึงก่อน แล้วค่อยลองกินกับ cold brew
อ่าโอเค
เอ อ แต่แต่ว่าเธอกินแล้วฉันก็กินไม่ได้ใช่ไหมไม่ไม่เราต้องกินแยกกันแก้วนี้เป็นของกูคนเดียว
โอเค ของของก็พูด
พูดซะให้กูอยากกินโอเคอดใจอดใจไว้ครั้งหน้า อืม ดีเลยบ๊วยโซดาสดชื่น มันจะบ๊วยบ๊วยนะ มีความออกเค็มๆนิดนึงด้วย มาลองใส่ cold brew ดีกว่า เอาส้อมมาด้วยแม่ ให้สมกับการปิกนิกเราต้องมีอุปกรณ์พร้อม อืมอยากกินบ้างอ่ะ
อืม
ใส่ cold brew แล้วดี จากที่แบบ มิติเดียวสดชื่นมันก็ได้ความหอมความขมของกาแฟขึ้นมาอีกนะ อันนี้ดีเลย ชอบ มาฉันจะกินบ้างแล้วถึงคราวฉันบ้าง Have a nice day ค่ะ อันนี้นะขอเล่าก่อนมันเป็นเมนูชาไทย ชาเย็นอะธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าส่วนตัวเราอะกินอันเนี้ยของทรูมานานมากแล้ว แต่ไหนแต่ไร ที่ชอบชาไทยที่เนี่ยเพราะว่ามันเข้มดี คือรสชาแบบเด่นชัดเจนมาก และที่ชอบที่สุดก็คือการที่เขาใช้น้ำแข็งปั่นอะเป็นน้ำแข็งเกล็ดเล็กๆอะซึ่งมันทำให้แบบ
ไม่เหมือนที่ไหน
เออ มันไม่เหมือนที่ไหน ชอบตรงนี้ นี่คือละลายไปมากแล้ว จริงๆแล้วมันควรจะแบบได้ปุ๊บแล้วกินปั๊บเลย ความเกล็ดน้ำแข็งมันก็จะกำลังพีคชอบ ชาหอม ชาที่เนี่ยหอม แล้วเขาใช้วิธีไปสกัดให้บอกว่ากลิ่นมันหอมฟุ้งออกมาอีกก่อนที่จะเอามาชงอ่ะ
สกัด คือเขาไม่ได้ชงเป็นเหยือกๆแล้วมาเทเทเททีละแก้วใช่ไหม
ใช่ใช่ชงทีละแก้ว love อยู่แล้วและก็ยัง love อยู่ ฉันขอ proudly present สิ่งนี้บ้างค่ะ สิ่งนี้คือชาเขียวนิชิโอะซึ่งเป็นเมนูประจำของฉันที่ True Coffee อยู่แล้ว แต่ความพิเศษคือแต่ก่อนน่ะฉันจะสามารถสั่งกับนม soy milk ได้เฉพาะเทศกาลเจเท่านั้น แต่ว่าคราวนี้ตอนนี้เขามีหมวดแบบ create your own drink แล้ว
อ๋อ
ฉันก็เลยแบบจัดเลยค่ะนิชิโอะ soy milk และขอใส่ท็อปปิ้ง coffee jelly ด้วย
เอาทุกอย่างที่ชอบมารวมกัน
เอาทุกอย่างที่ชอบมารวมกัน ซึ่งอันนี้คือชาเขียวมัทฉะจากจังหวัดนิชิโอะ เนี่ยเราก็ชอบที่มันไม่ค่อยหวาน อันนี้เพิ่งเป็นสูตรลับเลยนะ ที่เราแบบเวลาสั่งชาเขียวจะต้องเอาคู่กับ soy milk แต่คราวนี้การดื่มแบบเนี้ย มันไม่เจอ coffee jelly ที่ใส่มาเลย ต้องแกะ
อืม
This is coffee jelly อืม อืมนางก็นุ่มละมุนลิ้นอยู่ ดี
ฉันต้องการของแบบมีเนื้อมีหนังแล้วอ่ะ ฉันหิวอ่ะ เย้ กินแล้วกินแล้ว
เฮ้ยเบเนดิกก็ดี ดีตรงไหนรู้ป่ะ แผ่นที่เขาลองข้างล่างมันเป็นมันฝรั่งแบบนี้
เขาเรียกว่า potato rosti มันเหมือนแบบเอามันฝรั่งมาทำเป็นแบบ layer บางๆซ้อนกันหลายๆชั้น
อืม แล้วก็พอกินคู่กับ smoked salmon อ่ะ มันก็แบบรสเค็มกำลังดีขึ้นมา
ขอพูดอะไรหน่อยในฐานะที่ฉันนะเข้าไปถ่ายในครัว อีขนมปังเนี้ยชื่อว่า Queen Amman ซึ่งอ่ะมันทำมาจากแป้งชนิดเดียวกับแป้งครัวซองเขาก็เอาไปแบบเหมือนใส่ herb ปรุงรสก่อนที่เขาจะทำอย่างนี้ให้เธอก็ต้องมีการไปอบก่อน ผักสดใหม่ ความเก๋คือ Queen Amman นี่แหละ กินแล้วหอมเลย คืออาหารที่ร้าน True Coffee นะ คือเขาจะแบบมีอาหารตะวันตกแล้วก็อาหารฟิวชั่นเป็นหลัก และสิ่งที่ฉันสั่งก็คือพาสต้าต้มยำกุ้งต้มยำ
มันเป็นพาสต้าที่ปรุงแบบต้มยำกุ้ง แต่ว่าใส่ซุปข้นบิสลงไป
ซุปข้นบิสมันคือซุปเปลือกกุ้งนั่นเอง
จี๊ดจ๊าดปะ
อืม มีความแซ่บเผ็ดเลย ตอนแรกนึกว่าจะมาแบบครีมครีมข้นๆ
อืม
แซ่บเลยแซ่บเลยจริงๆ การที่มันเป็นซุปข้นบิสมันทำให้มันแตกต่างไหม มันก็ได้ feeling แบบต้มยำน้ำข้นอ่ะ กินแล้วนะคะ
โห ถ้าได้กินร้อนๆน่าจะดีกว่านี้เนื้อดีเลย แล้วก็ตัวข้าวอ่ะ ข้าวมันมีความร่วนแบบพอเขาใช้ข้าวแช่เย็นแหละ มันก็เลยทำให้แบบเครื่องทุกอย่างมันแบบเข้าไปอาบโลมข้าวหมดเลย
วันเป็นคนที่ใช้คำศัพท์ว่าอาบโลมอะค่ะคำศัพท์อะไรของมึง
รู้ไหมคะทำไมกะเพราต้องกินกับไข่ดาว
เพราะ
เพราะความมันของไข่มันจะไปช่วยกลบความเผ็ด นี่คือเสน่ห์ของอาหารไทยนะคะ มันจะมีแบบฤทธิ์ตัดกันเองภายในหนึ่งจานเป็น combination แสงหมดนะคะ ขยับออกมานอกรถนิดนึงอ่ะ
สิ่งนี้เรียกว่า French Cruller นะคะ เป็นเบเกอรี่ที่เป็น signature ของเฉพาะสาขาสยามเท่านั้น และเขาทำที่สาขาสยามเลย จิ้มจุ่มที่สาขาสยามเลย
อันนี้เชฟเป็นคนฝรั่งเศสด้วย
อืม เรามาชิมรสช็อกโกแลตกันดีกว่า อืมตอนแรก expect ว่ามันจะคล้ายๆโดนัท แต่มันไม่ใช่ มันมีความคล้ายๆ French toast ขนมปังที่ชุ่มไปด้วยไข่อะก็แปลกดี หอม หอมเนย แต่ว่าฉันรู้สึกว่าหวานไปนิดนึง ถ้าไม่ใส่เกรสอาจจะพอดีกว่า
อืม ไข่เจียว <laughs> ก็แปลกๆดีอ่ะ เหมือนกึ่งๆโดนัทกับ French toast แบบที่แววบอก อร่อยอร่อยไม่เคยกิน
มีให้กินเฉพาะ True สาขาสยามดิจิทัลเกตเวย์เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากลองก็ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะ
อิ่มหรือยังคะมื้อนี้
อิ่มแล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะจากกันไปอ่ะฉันขอพูดสิ่งหนึ่งจากใจจริงเลยฉันรู้สึกว่าการที่ True Coffee มีอาหารร้อนนี่ดีเนาะมันทำให้สมมติเราจะมานั่งทำงานเนี่ยเราแบบเหมือนฝากท้องได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องไปไหนอ่ะแล้วตัวอาหารมันก็หลากหลายเออตอนแรกมันจะมีความแบบอาหารคาเฟ่มันจะยังไงนะ
อ่า อ่ะเธอมีความสบประมาทไว้ก่อนหรือเปล่าอ่ะ
ก็นิดหน่อยแบบว่าอาหารคาเฟ่มันจะทำได้สักแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่การไปสิงตัวอยู่ในครัวและถ่าย footage มาก็ทำให้แบบรู้สึกว่าครัวเขาอะแม้จะเล็กอะแต่มันก็มีความ full option แล้วตัวอาหารอะมันก็มีทั้งอาหารฝรั่งอาหารไทยเออมันมีความฟิวชั่นอย่างกะเพราอะฉันคิดว่าถ้าฉันได้มาทรูอีกฉันอาจจะอยากกินอีกนะ
สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกมาที่ร้านก็สามารถสั่งแบบได้ และถ้าเกิดอยากสั่งเมนูพิเศษแบบเราเนี่ยก็ต้องเลือกสาขา Digital Gateway ค่ะ วันนี้ไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย